สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ย่าจ๋าสิพามาไอ้ลงสวนเป็นมื้อแรกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าดินก็ยังบ่ทันได้ไอ้หายแก่นอยู่ดอกค่ะพี่น้อง ผู้ใดมาเบิ่งมาส้มน้ำยาจ๋าก็มาส้มกันค่ะเมียฝรั่งสิพาลงสวนค่ะพี่น้อง อันดับแรกสิมาเบิ่งแปลงผัก แปลงผักนี่เพราะว่ามันยังมันยังมีเป็นน้ำแข็งมันยังมีเป็นไอ้แข็งแข็งอยู่จ้าแต่ว่าย่าจ๋าก็สิก้นก็สิขุดดิน แล้วก็เม็ดผักซี่เนาะค่ะเนาะเม็ดผักซี่หอมป้อมของบ้านเฮาเพราะมันก็เกิดยากแน่แต่ว่าย่าจ๋าอยากให้มันได้เกิดก่อนหมู่อยากให้มันได้อันขึ้นพร้อมๆกันค่ะพี่น้องย่าจ๋าก็สิมาก้นดิน นี่แหละค่ะอุปกรณ์ของย่าจ๋าอาตามมาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องเมียฝรั่งบ้านนอก <laughs> ที่อันอันเพราะว่าย่าจ๋าอยากปลูกก่อนหมู่แน่เพราะว่าหนึ่งมันเกิดก่อนหมู่แล้วก็เพราะว่าผักอันอยู่ร้านไทยเฮาก็แพงๆค่ะพี่น้องซุมื้อนี้ผักมันแพงแล้วบัดเพราะมันหยังคนไทยเฮาก็ชอบกินผักเนาะไปซื้อร้านไทยเงินสามร้อยพี่น้องเอ้ยบ่เต็มอันฮอดถุงน้อยๆหิ้วก็บ่หนักย้อนแม่ค่ะบัดนี้ถ้าเฮาโอกาสมันพอสิปลูกได้แน่มันเริ่มอากาศก็สิเริ่มอุ่นขึ้นมาจักหน่อยเฮาก็ยังมาปลูกไว้แต่หัวปีเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาเริ่มต้นปลูก คือสวนของย่าจ๋าย่าจ๋าก็สิมี มีทั้งพลาสติกค่ะ มีพลาสติกคลุมพร้อมพี่น้องก็มื้อนี้มันมีแดดก็อุ่นขึ้นมาจักหน่อย แต่ย่าจ๋าก็เลยสิมาแต่ขี้ดินก็ยังมีน้ำแข็งอยู่ยังเป็นหิมะด้านทางหน้ามันก็ยังแข็งแข็งแข็งแน่อยู่แต่ก็สิตีไว้แล้วก็เอาเม็ดผักชีหอมป้อม มาโรยไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะโรยไว้เพราะว่าอันเม็ดผักชีหอมป้อมเนี่ยมันก็เกิดยากกว่าหมู่แน่คันเฮากล้าผักกาดจั่งซี้ผักกาดก็เกิดก่อนผักชีหอมป้อมนี่เป็นอาทิตย์ยังบ่ทันได้โผล่เด้ค่ะพี่น้องมื้อนี้ย่าจ๋าสิเอามาหว่านไว้แล้วก็ให้มันเกิดยามใดก็สร้างมันค่ะพี่น้องนี่ล่ะเอาตามมาเบิ่งนำกันย่าจ๋าสิขุดดินตีดินเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่ขาวๆติดไอ้ก้อนดินบ่แม่นหยังได้จ้ามันเป็นน้ำแข็งอยู่จ้ามันบ่ทันละลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ย่าจ๋ากลับมาขุด นี่ค่ะพี่น้องเม็ดผักซี่ย่าจ๋า อัน คือปลูกแล้วย่าจ๋ากะเพาะเอานะเอาเม็ดมันไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาเม็ดไว้ ถ้ามาปลูกอีกที่หลังนี่ย่าจ๋าก็สิมาหว่านผสมกันลงไว้นี่ล่ะค่ะพี่น้องนี่เอามาเบิ่งนำกันหว่านง่ายๆปลูกง่ายๆ ก็สิหว่านเม็ดผักชีผสมกันลงนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผสมประเสกันอันใดมันเกิดขึ้นมาก่อนเราก็มาถอนกินไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้คือสไตล์ของย่าจ๋าปลูกค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องมาส้มกันไอติดตามเริ่มลงสวนใหม่ปีพศสองพันห้าสิบหกเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดมาเบิ่งมาส้มแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อค่ะกับเมียฝรั่งบ้านนอก <laughs> ย่าจ๋าสวีเดนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ